สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเจอกันในคลิปที่2นะครับคลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ 19 ตุลาคม 2566 นะครับ เมื่อวานนี้เรามาดูนะครับพี่ๆว่ามีใครได้โชคบ้างเนาะ เมื่อวานนี้ 9 ไม่มานะครับพี่ๆ9 ไม่มามาแค่รอบเดียวคือเลขวิ่งในโค้งสุดท้ายนะครับ เมื่อวานนี้ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเนาะ วันนี้มาน้อยนะครับ 9 ผมขอตัดออกเลยนะครับ 9 ไม่มานะครับ 9 ไม่มา เฉพาะกิจนะครับ 63528 นะครับของเราไม่มีนะครับผม ส่วนรอบพิเศษนะครับ366 363 กับ 26 นะครับอันนี้ก็ไม่มีนะครับ ส่วนรอบปกติ 60027 นะครับผมของเราก็ไม่มีเนาะเป็นเพียงแค่เลขเด่นนะครับ ส่วนรอบ VIP 855 กับ 14 นะครับของเราเนาะใครวิ่งรูดที่ 4 เข้าไปที่ 41 14 นะครับ นะครับผมเนาะยังดีที่มาในโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆเกือบหลุดนะครับเมื่อวานนี้ เกือบหลุดนะครับเพราะว่าแนวทางเขาออกเลขเบิ้ลนะครับเนาะเนี่ย600 855นะครับ นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมขอฝากบ้าน เสี่ยงโชคไว้เช่นเคยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเนาะก็อย่าลืมนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ไม่มีบ้านเนาะก็แวะเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับ วันนี้เลขตารางของเราก็เป็นเลข 8 เลข 5 เลข 4 เลข 2 นะครับ เลข 7 แล้วก็นะครับผมแล้วก็ เลข 0 นะครับ 4 2 8 7 5 0 นะครับผม ส่วนนะครับ ในตัว วิ่งรูดในโค้งสุดท้ายผมให้วิ่ง ไปที่เลข 5 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 8 50 52 54 57 นะครับ 80 82 84 87 นะครับผม อันนี้เลข 2 นะครับเอ้ยเลข 8 นะครับ นี่เนาะ ส่วน 3 ตัว นะครับ 2 ตัวเน้นก่อนเนาะ2ตัวเน้นก่อน เลขตารางนี่5กับ8นะครับใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้จับวินได้เลยนะครับ ตัวเน้นนะครับพี่ๆ84 82 54นะครับ57นะครับผม54 57 82 84นะครับตัวเน้นตัวเจาะ3ตัวนะครับ582นะครับ อันนี้854นะครับผมเนาะ ก็แนวทางจะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายแนวทางเลขเด่นตารางนะครับชื่นชอบในรอบไหนค่อยตามนะครับพี่ๆวันนี้ขอให้ดวงเฮงดวงปังเนาะขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีครับ